หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่ 9 เทวรูปชาวอินคาตอนอนาคอนด้าพยาบาท การเลี้ยงฉลองต้อนรับพวกเราโดยชาวโอก้าในคืนนั้นเพิ่งจะเสร็จสิ้นลงไปแม้กระนั้นภายในกระท่อมหลังใหญ่ที่เขาจัดให้เราพักอาศัยก็เงียบสงัดเพราะต่างคนก็ต่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางในวันแรกและเมาไม้ไปตามๆกันข้าพเจ้าคิดว่าคงมีแต่ข้าพเจ้าเท่านั้นที่ตื่นอยู่แต่ต่อมาอีกครู่ก็ได้ยินเสียงไมราสมิธซึ่งนอนอยู่ข้างสามีคนละฟากกองไฟที่สุมควันไล่ยุงและแมลงพลิกตัวแล้วก็ลุกขึ้นนั่งพลางก็อ้าปากหาว หลับแล้วหรือคุณศักดิ์ยังครับไมราข้าพเจ้าตอบเมื่อกี้ฉันคิดว่าได้ยินคุณกรนเสียอีกข้าพเจ้าหัวเราะเบาๆตะเกิ้ลนะคืนนี้ดูเหมือนจะว่าไอ้มานี้ออกหรือกระแช่นั่นเข้าไปมากอยู่สักหน่อยหลับเป็นตายในขณะนั้นเองเสียงกระเหรี่ยงชราก็อ้อแอออกมาว่าตะเกิ้ลอาจจะหลับแต่หูได้ยินนะนายไมราหัวเราะ <laughs> งั้นก็หลับต่อไปซามอร์เกิลฉันขอบใจที่คืนนี้แสดงเป็นซามอราได้ดีเหลือเกินจนกระทั่งโรเบโตเขาถึงกับประหลาดใจนอนหลับเอาแรงไว้และดีพรุ่งนี้เรามีอะไรจะต้องทำอีกหลายอย่างด้วยกันหล่อนยังคงนั่งอยู่ที่นั่นข้างกองไฟซึ่งมีแต่ถ่านสว่างเรืองและควันอ่อนๆที่ลอยขึ้นมาใบหน้าอันคมและเข้มแข็งไม่แสดงจนนิดเดียวถึงฤทธิ์ของเมรัยที่อาจจะยังอ้อยอิงอยู่ประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็ตะแคงหูไปทางประตูเล็กของกระท่อมที่ปิดอยู่เหมือนจะสดับตรับฟังอะไรแต่แล้วก็ยักไหล่และล้มตัวลงนอนต่อไป ลมหนาวอันเย็นเฉียบจากข้างนอกพัดวูบเข้ามาทางประตูนั้นอีกครั้งหนึ่งไมราสมิธผุดลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันท่ามกลางแสงสลัวของกองไฟนั้นข้าพเจ้าได้สำนึกถึงความเคร่งเครียดของหล่อนด้วยความประหลาดใจจนกระทั่งอดทนอยู่ไม่ได้ต้องลุกขึ้นนั่งตามและพลางก็ถามด้วยเสียงกระซิบว่า อะไรกันไมราฉันคิดว่าได้ยินเสียงใครเดินมาทางกระท่อมเราจากฝั่งลำธารหล่อนกระซิบตอบพวกชาวบ้านละกระมัง เป็นไปไม่ได้ชาวป่าพวกนี้ไม่ออกจากกระท่อมไปไหนในเวลาค่ำคืน ข้าพเจ้าไม่ทันจะตอบประการใดก็พอดีตาเกิลซึ่งนอนไว้ไม่ว่าจะเมาหรือไม่เมาผวาตื่นลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันทันใดที่มองเห็นหน้าเราแกก็เดาถูกว่าคงจะเกิดอะไรขึ้นโอก้าจะมาจับเราไปย่างกินหรือนายไม่ใช่อย่างนั้นตาเกิลแม่ไม่ราว่าได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาที่กระท่อมเราแต่ก็ไม่แน่ว่าจะใช่พวกโอก้าเพราะพวกคนป่าพวกนี้ไม่ออกจากบ้านในเวลากลางคืนข้าพเจ้าอธิบายตาเกิลไม่เห็นได้ยินอะไรนอกจากเสียงถอนใจเหมือนวัวเหมือนควายของนายโตไมรากระซิบด้วยความตื่นเต้นว่า ฟังคุณศักดิ์ฟังให้ดีซามอเกิลเสียงมันเดินอีกแล้วใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาถ้ามันจะไอหมอผีคนนั้นเสียหลักกระมังก็เรียงชราว่าตาเกิลเองนายแกคว้าฟืนดุ้นหนึ่งจากกองไฟเป่าจนลุกแล้วก็ข้ามโรเบโตซึ่งนอนขวางทางเดินออกจากประตูกระท่อมไปจนกระทั่งแสงไฟเลือนหายไปทุกทีทางฝั่งลำธารไม่ราจับตาตามแสงสว่างนั่นไปสักครู่หนึ่งจึงหันมาทางข้าพเจ้าพลางถอนใจเฮ้ยฉันไม่คิดอย่างซามอเกิลคิดเพราะยิ่งเป็นบรูโยแล้วยิ่งไม่กล้าไปไหนมาไหนในเวลาค่ำมืดใหญ่ถ้างั้นหูคุณคงผิดไปแน่ไมราข้าพเจ้าว่าไมราแต่ฉันได้ยินจริงๆคุณศักดิ์เสียงเหมือนกิ่งไม้แห้งหักเสียงเหมือนคนขึ้นจากน้ำแล้วก็เดินย่องกลิบตรงมาทางนี้อย่างช้าๆไม่มีรีบร้อนข้าพเจ้าดีละประเดี๋ยวก็รู้จากตาเกิลว่ามานี้ออกทำให้คุณได้ยินอะไรเพลินไปหรือไม่หล่อนยังมิทันจะตอบว่ากระไรเสียงตาเกิลร้องเหมือนวัวเหมือนควายก็ดังมาจากความมืดข้างนอกไมราสมิธลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจซามอร์เกิลเป็นอะไรไปเร็วเข้าคุณศักดิ์เสียงซึ่งแสดงความตกอกตกใจอย่างถึงขนาดของกะเหรี่ยงชราบอกให้ข้าพเจ้ารู้ว่าแกกำลังตกอยู่ในระหว่างอันตรายอย่างหนึ่งอย่างใดโดยมิได้คาดหมายเพราะฉะนั้นพอหันไปคว้าปืนคู่มือได้ก็เพ่นพรวดออกนอกประตูไปพร้อมด้วยไมราสมิธวิ่งตามไปติดๆกันโดยไม่ทันได้ปลุกใครและลืมแม้กระทั่งไฟฉายติดมือตรงหน้าเราออกไปทางชายฝั่งลำธารห่างจากตัวกระท่อมตั้งแต่ประมาณ309ข้าพเจ้าแลเห็นดุ้นฟืนนั้นกวัดแกว่งอยู่ไปในมือของตาเกิลกวัดแกว่งอยู่ในมือของตาเกิลท่ามกลางความมืดและประกายจากสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นมันมะเมื่อมท่ามกลางกระแสน้ำที่กระเพื่อมเป็นละลอกอยู่ในลำธารข้างหลังแกและเสียงไม้ไล่ที่หักโค่นโครมครามอยู่รอบกายข้าพเจ้าและไมราสมิธวิ่งตรงไปที่จุดนั้นแต่ยังมิทันจะถึงตัวตาเกิลก็สะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่งซึ่งขวางทางเดินอยู่ล้มลงทั้งสองคนปืนกระเด็นหลุดออกจากมือไปในความมืดของพุ่มไม้ ในเวลานั้นไมราสมิธร้องลั่น โอ้ my god คุณศักดิ์ระวังตัวให้ดีนี่มันอนาคอนดาอย่าให้มันรัดได้ในท่ามกลางความมืดนั้นเสียงตาเกิลร้องลั่นมาว่าสามอเกิลกำลังถูกมันกอดจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วแม่มจ๋าดุนฝืนนั่นแหละตาเกิลทิ่มตามันเข้ามัวแต่แกว่งอยู่ทำไมข้าพเจ้าร้องบอกแกเวลานี้ตาเกิลรู้เสียเมื่อไรละนายกะเหรี่ยงชราร้องตอบทางไหนหัวมันทางไหนหางกำลังที่เราจะปลูกปล้ำอยู่กับลำตัวอันลื่นและเย็นอย่างน่าสะอิดสะเอียนของเจ้างูยักษ์ซึ่งขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่า 4-5 กำตัวนั้นเพื่อไม่ให้มันขดขนดหางรัดตะเกิลเข้าไปอีกนั่นเองทั้งหมู่บ้านก็ตื่นชาวโอก้าทั้งหญิงชายต่างถือคบเพลิงซึ่งทำด้วยยางไม้แห่กันลงมาที่ท่าน้ำเกือบจะในขณะเดียวกันกับที่ร้อยเอกเรืองยุทธนาดร.สมิธและโรเบร์โตมาถึงข้าพเจ้าได้ยินเสียงเจ้าลูกครึ่งร้องห้ามลั่นว่า Caramba อย่ายิงกัปปิตันยุทธนาอาการเกร็งของอนาคอนดาจะทำให้กระดูกซามอเกิลกลายเป็นผงไม่ราเธอจะทำอย่างไรให้เร็วหน่อยโรเบโตช้าไปฉันกับคุณศักดิ์จะตกไปอยู่ในขดเดียวกันกับซามอเกิลทั้งสองคนโรเบโตมาช่วยผมทางนี้กับปิตานยุทธนา amigo Professor ด้วยเขาพาร้อยเอกเรืองและดร.สมิธวิ่งตรงเข้าไปที่พวกชาวโอก้าซึ่งไม่กล้าเข้ามาใกล้ได้แต่ยืนตัวสั่นเทาอยู่ห่างๆขวาคบไม้ไฟที่พวกนั้นถืออยู่มาได้คนละดวงแล้วก็วิ่งกลับมาที่เราเอาคบจี้ที่ท่อนหางซึ่งกำลังขดขึ้นมาจากในน้ำและตามลำตัวซึ่งพันตะเกิลอยู่ขณะนั้นเองมันก็เริ่มคลายทิ้งศีรษะอันใหญ่จากไหล่ของตะเกิลแล้วหันกลับจะเลื้อยลงน้ำก็พอดีจุด375แมกนัมจากมือของร้อยเอกเรืองยุทธนาก็ลั่นเข้าศีรษะก้านคอสองนัดติดๆกันขณะนั้นเองโรเบโตก็กระโดดเข้าไปอุ้มตาเกิลซึ่งสิ้นสติขึ้นพาดไหล่พลางก็ร้องตะโกนบอกพวกเราว่าหลบออกมาให้พ้นจากต้นไม้เหล่านั้นเขาพูดยังไม่ทันขาดคำลำตัวและหางของเจ้างูยักษ์ซึ่งพลิกฟาดขณะที่เกิดสปัสซัมเมื่อใกล้จะสิ้นใจก็กวาดเอาต้นไม้ใหญ่น้อยภายในบริเวณนั้นล้มระเนระนาดและเป็นอยู่นานความเคลื่อนไหวของมันจึงค่อยช้าลงและช้าลงจนกระทั่งหยุดแน่นิ่งไปทันใดนั้นเองชาวโอก้าทั้งหลายต่างก็คุกเข่าลงพลางก็แหงนหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วเปล่งเสียงออกมาพร้อมกันว่าปาวาปาวาปาวาหมายความว่าอะไรโรเบโตข้าพเจ้าถามแต่ไมราหัวเราะแล้วตอบแทนว่า <laughs> อ๋อฉันตอบแทนเขาได้คุณศักดิ์คนพวกนี้เชื่อกันว่าอนาคอนดานี่นะเป็นพระเจ้าของเขา <laughs> ยิ่งกว่านั้นซินยอราเขาเชื่อกันว่าซามอเกิลจะเป็นพระเจ้าของเขาต่อไปโรเบโตเสริมตะเกิลถอนใจ วางซามอเกิลลงได้แล้วนายโต นายอยู่ไหนนายเป็นอะไรหรือเปล่าข้าพเจ้าฉันปลอดภัยทุกอย่างตะเกิลแกไม่เป็นไรดอกหรือบอกไม่ถูกนายรู้สึกเหมือนซี่โครงจะหักไปทั้งสองข้างแต่ยังหายใจได้ดีเห็นจะไม่เป็นไร <laughs> ไมราได้ฟังก็หัวเราะอีก <laughs> งั้นก็นอนพักผ่อนต่อไปได้หรือจะไปกับยายของซามอร่าอย่าล้อซามอเกิลเล่นแม่มจ๋ากะเหรี่ยงชราโคลงศีรษะขอให้ตาเกิลดูพญานาคตัวนี้ให้ถนัดตาสักหน่อยเถิดนายท่ามกลางแสงคบไฟของชาวบ้านเจ้างูยักษ์สะเทินน้ำสะเทินบกซึ่งลักษณะเหมือนงูเหลือมทุกอย่างตัวนั้นดูเหมือนหนึ่งสัตว์ประหลาดในเทพนิยาย จากการวัดของโรเบโตปรากฏว่าความยาวของมันกว่า120 ฟีตถึงกระนั้นเขาก็ยังยืนยันว่าเล็กและสั้นกว่าที่พันเอกฟอร์เซตได้เคยพบเห็นมาแล้วในแมตโตกรอสโซนรกสีเขียวแห่งอเมริกาใต้100 ฟีตถึง120 ฟีตเป็นขนาดธรรมดาของอนาคอนดาสมัยนั้นโรเบโตอธิบายสถิติของมันตามรายงานของฟอร์เซตใหญ่กว่านี้และมีความยาวกว่า150 ฟีตขึ้นไปไม่ราแต่ขอเราอย่าได้พบมันอีกเลยโรเบโตฉันกลัวโรเบโตหัวเราะอ๋อเราจะต้องพบมันอีกซินยอราตามความเชื่อของพวกโอกางูเหลือมชนิดนี้หรืออนาคอนดาต้องมีคู่ขาของมันถ้าตัวเมียตายตัวผู้ก็จะต้องตามแก้แค้นแต่ถ้าตัวผู้ตายตัวเมียจะต้องตามมาทดแทนกันต่อไปว่าแต่ในเวลานี้เถอะเราจะทำยังไงกับซากของมันข้าพเจ้าว่าโรเบโตพวกอินเดียนแดงบางเผ่าเขาจะแล่หนังตากแล้วกินเนื้อแต่ชาวโอกาไม่อย่างนั้นเขาถือมันเป็นตัวแทนของพระเจ้าบนสวรรค์ไม่ล่ะงั้นซามอเกิลสั่งให้พวกลูกบ้านเผาหรือฝังมันเสียเถอะวิญญาณมันจะได้ไปสวรรค์ฉันไม่อยากจะเห็นมันอีกต่อไปตาเกิลก็เหมือนกันบอกนายโตให้สั่งการแทนตาเกิลทีเถอะนายแต่แม้โรเบโตจะพยายามพูดด้วยสักเพียงใดชาวโอกาเหล่านั้นก็สั่นศีรษะหันไปพึมพำแก่กันและกันแล้วถอยหลังไป คนพวกนี้ไม่มีใครกล้าแตะต้องมันเขากลัวกันว่า เมื่อคู่ของมันอีกตัวหนึ่งตามมาพวกเขาจะต้องตายใครๆเชื่อกันทั้งนั้นว่านี่เป็นฝีมือของบลูโยผู้หนีไป ไม่รา แต่เขาก็แลเห็นกันแล้วนี่โรเบโตว่าอำนาจของบลูโยคนนั้นสู้ซามอเกิลไม่ได้โรเบโตถอนใจ ความลำบากยากใจมันอยู่ที่ตรงนี้สิซินยอร่าโอก้าเหล่านี้บอกว่าเขาไม่ใช่ซามอร์เกิลเพราะฉะนั้นจึงกลัวตายข้าพเจ้างั้นก็ทิ้งมันไว้ก่อนโรเบโตพรุ่งนี้ค่อยคิดอ่านจัดการกันต่อไปไม่รา ตราบใดที่ซากของมันยังอยู่ฉันคงนอนไม่หลับแน่ได้ยินแต่เสียงแสกสากดังมาไม่หายเสียงซึ่งเต็มไปด้วยความสยดสยองน่ากลัวเพราะมันเป็นเสียงของความตายคุณจะต้องพยายามข่มสติสะกดอกสะกดใจเอาสักคืนไมราเพราะเราไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยกลัวอะไรในเมื่อเราอยู่กันหลายคนข้าพเจ้าพยายามปลอบเอาใจไมราสมิธถอนใจยอมจำนนขันแล้วก็หันกลับและเดินตรงไปที่กระท่อมพวกเราทุกคนก็ตามไปอย่างไรก็ดีตลอดคืนนั้นไม่มีใครได้หลับได้นอนกันอีกต่อไปกองไฟที่ลานบ้านถูกก่อให้ลุกสว่างไสว ขึ้นอีกครั้งเสียงกลองก็ดังก้องไปในราตรีการอันเงียบสงัดและเยือกเย็นเป็นจังหวะจังหวะข้าพเจ้ายังคงนอนลืมตาโพลงอยู่เช่นนั้นคิดและวาดภาพถึงการเดินทางที่รอคอยอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่าจะต้องประสบอะไรอีกบ้างและเผชิญอะไรอีกบ้างจนเพลาเกือบใกล้สว่างและเสียงไก่ขันเพรียกมาจากราวป่าจึงได้ยินเสียงไมราสมิธพลิกตัวและผุดลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันพลางร้องเรียกข้าพเจ้าเบาๆคุณสากตื่นขึ้นอยู่หรือเปล่าผมยังตื่นอยู่ไมราเป็นอะไรไปหรือเสียงของไมราสั่นจนได้ยินเสียงฟันกระทบกันขณะที่หล่อนเอ่ยต่อไปฉันคิดว่าได้ยินเสียงนั้นอีกแล้วบางทีคู่ของมันคงจะกำลังมาข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> เหลวไหลไมราถ้าใช่ก็คงไอตัวเก่านั่นแหละคุณก็รู้ว่าธรรมดางูอาจจะตายแต่กว่าความเคลื่อนไหวของมันจะหยุดนิ่งก็กินเวลานานเต็มทีแต่นี้ไม่ใช่อย่างนั้นคุณศักดิ์เสียงของไมราตื่นเต้นเต็มที่ฟังสิคราวนี้ไม่ใช่เสียงเลื้อยคลานอย่างเดียวมีเสียงอื่นด้วยฟังถูกของหล่อนท่ามกลางความมืดและความเงียบที่ปกคลุมอยู่ขณะนั้นหูข้าพเจ้าแว่วเสียงโหยหวนครวญครางเหมือนเสียงคนดังมาแต่ไกลเสียงกลองที่ยังคงดังอยู่ตลอดคืนทำให้ข้าพเจ้ามิได้แว่วเสียงนั้นเลยจนกระทั่งไมราสมิธเอ่ยขึ้นและครั้งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเงี่ยหูฟังอย่างตั้งอกตั้งใจได้ยินมันลอยตามลมมาข้าพเจ้าผุดลุกขึ้นนั่งพร้อมด้วยความรู้สึกเย็นวาบไปตามไขสันหลังจริงของคุณไมราแต่คุณแน่ใจหรือว่ามันไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าชนิดหนึ่งชนิดใด เป็นต้นว่าหมาในไม่งั้นก็ จากัวอ๋อไม่ใช่คุณศักดิ์ ป่าทางนี้ไม่มีหมานายจากัวหรือเสือดาวในป่าอเมริกาใต้ก็ไม่ร้องอย่างนั้นฉันเคยได้ยินเสียงเหล่านี้มาครั้งหนึ่งเมื่อฉันกับทอมไปพักอยู่กับพวกโคโลราโดต้นแม่น้ำอเมซอนถามใครก็ไม่ได้ความว่าเป็นเสียงอะไรแต่เห็นได้ว่าทุกคนกลัวกันลานและเขาก็มีเหตุผลพอที่จะกลัวอย่างนั้นเพราะวันรุ่งขึ้นคนในหมู่บ้านหายไป3คนเพราะดีที่ชาวอินเดียนเผ่านี้มีเหตุผลเพราะเจริญกว่าเผ่าอื่นไม่งั้นฉันกับทอมก็คงจะถูกเขาฆ่าตายโดยเชื่อกันว่าเรานำเคราะห์ร้ายไปสู่พวกเขาแต่ไม่ราคุณคิดว่ามันเป็นเสียงอะไรใครจะบอกถูกคุณสากนอกจากความเชื่อของชาวป่าทั้งหลายว่ามันเป็นวิญญาณของภูตพรายหรืออำนาจของหมอผีประจำเผ่าที่เป็นศัตรูฟังดูเถอะมันดังมาอีกแล้วคราวนี้ได้ยินเสียงโหยหวนครวญครางเหมือนเสียงคนนั้นถนัดชัดเจนและใกล้เข้ามาจนข้าพเจ้าขนลุกเกลียวไปทั้งตัวเสียงกลองก็รัวถี่ขึ้นเหมือนทั้งหมู่บ้านยังจะตื่นอยู่และได้ยินเช่นเดียวกันกับเราข้าพเจ้าคว้าปืนและไฟฉายออกไปที่ประตูกระท่อมส่องกลาดลงไปที่ท่าน้ำและรอบๆบริเวณก็ไม่แลเห็นอะไรผิดปกตินอกจากซากของเจ้างูยักษ์ซึ่งเป็นประกายเหยียดยาวอยู่ที่เก่าทั้งหมู่บ้านว่างเปล่าเห็นแต่กองไฟที่ยังลุกสว่างและเสียงกลองที่ดังมาจากที่หนึ่งที่ใดเหมือนจะพยายามขับไล่เสียงอันชวนให้ขนลุกขนพองสยองเกล้านั้นออกไปในขั้นตอนแรกรู้สึกเหมือนมันจะดังมาจากฝั่งลำธารตรงข้ามกันแต่ความก้องสะท้อนของป่าอันทึบก็ไม่สามารถจะระบุตำแหน่งของมันให้แน่ชัดได้ในขณะที่ข้าพเจ้ายังยืนอยู่ที่หน้าประตูกระท่อมนั่นเองท้องฟ้าทางทิศตะวันออกก็เริ่มสว่างเสียงลิงและค่างร้องโขลมมาจากเนินเขาข้างหน้าขณะเดียวกันเสียงประหลาดเสียงนั้นก็เงียบหายไปพร้อมกับเสียงกลองข้าพเจ้าหันเข้ามาในกระท่อมล้มตัวลงนอนพลางก็ถอนใจแล้วก็บอกไมราสมิธว่าเสียงอะไรก็ตามมันไม่ทำอันตรายอะไรคุณได้แล้วละไมลาถ้าผมเป็นคุณควรจะพักผ่อนนอนเอาแรงเสียสักงีบดีกว่าไมราตานะมันหลับได้แต่ใจมันตื่นอยู่ตลอดเวลาคุณศักดิ์เราอยู่กันที่นี่ต่อไปอีกคืนฉันคงเป็นบ้าตายเพราะเสียงนั้นข้าพเจ้าหัวเราะขณะที่ตอบหล่อนว่า <laughs> งั้นก็เร่งให้โรเบโตเขารีบออกเดินทางต่อไปแต่ผมไม่เคยเห็นคุณประสาทอ่อนอย่างนี้เลยไมราฉันก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันคุณศักดิ์ว่าเป็นเพราะอะไรฉันอาจจะตรากตรำชีวิตอย่างนี้มามากเกินไปหรือ5 ปีในอเมริกาใต้ที่อยู่ในระหว่างชาวอินเดียนพวกนี้ และพลอยทำให้ชีวิตฉันตกอยู่ในอิทธิพลของความเชื่อในโชคลางสังหรณ์อย่างเขาก็ได้ข้าพเจ้าคิดเหลวไหลไปเปล่าๆไม่ราเชื่อผมเถอะนอนดีกว่าหลับได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ยังดีขอบคุณมากคุณศักดิ์ฉันอยากจะเป็นอย่างคุณเหลือเกินอยากหลับหลับอยากตื่นตื่นกลางวันหรือกลางคืนดูไม่มีความหมายอะไรกับคุณหล่อนเอนกายลงหนุนแขนอยู่ข้างดร.สมิธผู้สามีรีตาและอ้าปากหาวเท่านั้นเองเป็นอย่างมากที่ข้าพเจ้าแลเห็นเพราะต่อมาตนเองก็ปล่อยใจให้เข้าสู่ภวังค์และหลับไปภายในเวลาไม่ถึงนาทีเสียงเอะอะที่หน้ากระท่อมปลุกให้ข้าพเจ้าตื่นขึ้นในครึ่งชั่วโมงต่อมา และบุคคลแรกที่ข้าพเจ้าแลเห็นก็คือไมราสมิธพร้อมด้วยหน้าที่ซีดราวกับคนเพิ่งรื้อไข้กิริยาท่าทางของหล่อนก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเกิดเรื่องแล้วหลักคุณศักดิ์ไม่ได้ผิดไปจากฉันสังหรณ์ในใจเลยเรื่องอะไรกันไมราคนอื่นๆไปไหนหมดลงไปที่ท่าน้ำกับพวกชาวบ้านงูตัวนั้นหายไปแล้วคุณศักดิ์หายไปไหนมันไปได้อย่างไรไมราเมื่อกี้นี้เองผมก็ยังเห็นซากของมันกองอยู่ที่ตีนท่าฉันก็เห็นกับตามาเดี๋ยวนี้เหมือนกันว่ามันไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปความประหลาดอัศจรรย์ใจทำให้ข้าพเจ้ากระโดดลุกขึ้นยืนทันทีประสาททุกส่วนตื่นตัวเต็มที่เราชวนกันวิ่งออกจากกระท่อมลงไปที่ท่าน้ำซึ่งทุกคนล่วงหน้าไปชุมนุมกันอยู่ที่นั่นแล้วและจริงอย่างที่ไมราว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่บริเวณท่าน้ำยังอยู่ในสภาพเดิมของมันอย่างเมื่อเราจากไปพุ่มไม้ที่ล้มระเนระนาดและกิ่งอันที่หักยับนอกจากซากของงูยักษ์ตัวนั้นข้าพเจ้าสังเกตเห็นด้วยว่าสายตาและกิริยาท่าทีของพวกชาวบ้านซึ่งยืนฟังโรเบโตอธิบายอยู่ห่างออกไปแสดงความไม่เป็นมิตรต่อเขาเสียเลยพวกผู้ชายขยับหอกในมืออยู่ไปมาพวกผู้หญิงและเด็กก็พากันถมน้ำลายรดเขาพอเหลือบเห็นข้าพเจ้าโรเบโตก็เร่เข้ามาหาหน้าตาบอกว่าเต็มไปด้วยความกังวลบอกพวกเราทุกคนให้เตรียมตัวเถอะอามิโกผมคิดว่าเหตุร้ายจะเกิดขึ้นในนาทีหนึ่งนาทีใดต่อไปก็ได้พวกนี้กำลังอยู่ในอารมณ์ไม่ดีเสียแล้วข้าพเจ้าฉันยังไม่เข้าใจอยู่นั่นเองโรเบโตง่ายนิดเดียวอามิโกคนพวกนี้เชื่อว่าบรูโยสั่งให้งูตัวนั้นมาทำร้ายซามอเกิลเมื่อเราฆ่างูตัวนั้นตายเขาก็คิดว่าอำนาจของบรูโยสู้อำนาจของซามอเกิลไม่ได้แต่พองูตัวนั้นหายไปเขาก็กลับเชื่อว่ามันแปลงตัวกลายเป็นอื่น และอำนาจของบลูโยเหนือกว่าเพราะฉะนั้นตามสายตาของความรู้สึกของเขาตราบใดที่เราอยู่ที่นี่ก็มีแต่จะนำอันตรายมาให้เพราะการแก้แค้นของบลูโยหน้าขี้ไก่คนนั้นแต่ถ้าเรารีบออกเดินทางกันไปเสียเดี๋ยวนี้เขาก็จะหาว่าเรากลัวและซาโมเกิลไม่ใช่ซาโมราตัวจริงก็จะพลอยผสมโรงตามทำร้ายเอาไม่รา ตกลงเราไม่มีทางเลือกงั้นเหรอโรเบโต มีสิซินยอร่า พยายามทำใจกล้าอยู่สู้หน้าพวกนี้อีกสักวันให้เขาเห็นกันว่าเราไม่กลัวบลูโยคนนั้นเลยพรุ่งนี้เป็นทีแล้วเราจึงจะออกเดินทางต่อไปโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกติดตามทำร้ายจากคนพวกนี้ถึงที่นี่เราไม่เป็นไรผมพอจะจำทางต่อไปได้ไมราสมิธไม่ได้คัดค้านหรือปริปากพูดต่อไปแต่ซึ้งลงไปในใจข้าพเจ้ารู้ดีว่าหล่อนตกอยู่ในอารมณ์เช่นใดความตรากตรำและความทรมานใจที่หล่อนได้รับมาตลอดคืนทำให้หล่อนโผเพอิดโรยเหมือนคนที่กำลังจะเป็นไข้ด็อกเตอร์สมิธผู้สามีต้องประคองหล่อนกลับไปที่กระท่อมและให้ยานอนหลับหล่อนจึงหยุดทุรนทุรายและกระวนกระวายใจไปได้ อย่างไรก็ดีตลอดวันนั้นพวกเราไม่มีความสบายใจเพราะได้สำนึกถึงความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ของพวกโอกาอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครไปมาหาสู่ข้องแวะและเป็นธุระกับเราข้าพเจ้าต้องใช้ให้ตาเกิลและร้อยเอกเรืองออกไปหาอาหารในป่าได้มาอย่างดีก็เพียงแค่นกขนาดใหญ่ 2-3 ตัวพอชำแหละย่างกินประทังความหิวกันไปได้มื้อหนึ่งตลอดวันเหมือนกันพวกผู้ชายที่อยู่ในวัยฉกรรจ์และเป็นนักรบต่างถือหอกและกล้องลูกดอกยืนจับกลุ่มชุมนุมกันอยู่เป็นหมู่ๆเหมือนคอยดูท่วงทีเราว่าจะทำอย่างไรต่อไปเกือบเป็นการสุดวิสัยที่เราจะควบคุมใจให้เป็นปกติได้แต่เราก็แสร้งทำเป็นไม่เอาใจใส่ทำธุระเช็ดปืนผาหน้าไม้ของเราและเตรียมตัวเพื่อเดินทางในวันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าคิดว่าคงจะเป็นเพราะปืนเหล่านี้เองที่ทำให้นักรบพวกนั้นไม่กล้าลงมือหรือย่างกลายเข้ามาใกล้ที่พักของเราครั้นแล้วเพลาเย็นและในที่สุดกลางคืนซึ่งทุกคนหวาดกลัวก็มาถึงเพื่อความไม่ประมาทเราจัดยามกันผลัดละ2 ชั่วโมงจนกว่าจะถึงรุ่งสว่างโดยให้โรเบโตซึ่งแขนยังเจ็บอยู่ในตอนหัวค่ำถัดไปเป็นด็อกเตอร์สมิธแล้วก็ร้อยเอกเรืองตาเกิลและข้าพเจ้าตามลำดับส่วนไมราเราปล่อยให้หลับตามสบายเพื่อชดเชยกับความอ่อนเพลียที่หล่อนได้รับในคืนก่อนไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเกิดขึ้นเลยนอกจากเสียงกลองซึ่งดังอยู่เป็นจังหวะอย่างคืนก่อนจนกระทั่งถึงเวรของตาเกิลเมื่อเที่ยงคืนล่วงไปแล้วข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาเห็นแกสูบยามวนใบตองแดงวาบอยู่ในเงามืดของข้างประตูจึงกระซิบถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยหรือตาเกิลในนี้เรียบร้อยนายนอกจากแม่ไมราละเมอออกมาหนหนึ่งแต่ข้างนอกออกไปนะไม่รู้ได้ตาเกิลรำคาญแต่ไอเสียงกลองบ้าบอนั่นไม่รู้ว่ามันจะตีไปหาตะวักตะบวยอะไรกันฟังฟังไปชวนให้ง่วงนอนเอาละง่วงเมื่อไรก็ปลุกฉันก็แล้วกันข้าพเจ้าบอกแล้วก็เอนกายลงกับพื้นกระท่อมใหม่แต่ก็ยังไม่ทันที่จะหลับต่อไปไมราสมิธก็ผวาลุกขึ้นนั่งและร้องเสียจนเสียงหลงทอมทอมอยู่ไหน อะไรกันไมราฉันอยู่นี่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นอะไรไปไมเดียสามีผวาเข้าไปประคองกอดหล่อนไว้เสียงนั้นอีกแล้วคุณศักดิ์อยู่ไหนได้ยินหรือเปล่าเสียงที่เราได้ยินเมื่อคืนก่อนกำลังมาแม่ไมราละเมออีกแล้วนายกะเหรี่ยงชราพึมพำเปล่าฉันไม่ได้ละเมอซามอเกิลไมราขานฟังดูเถอะเสียงใครเดินไม่ใช่เสียงอะไรเลื้อยแล้วก็เสียงใครร้องไห้ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> คราวนี้คุณผิดแน่ไมราผมกับตาเกิลตื่นอยู่ตลอดเวลาไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรไมราฟังใหม่คุณศักดิ์เสียงของมันจริงๆทุกคนหยุดนิ่งและเงี่ยหูฟังตามคำสั่งของหล่อนในชั้นแรกก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจนอึดใจหนึ่งต่อมาขณะนั้นเองทั้งโรเบโตและร้อยเอกเรืองยุทธนาก็ผวาตื่นขึ้นพร้อมกันทั้งสองคนเขากระโดดออกไปคุกเข่าอยู่ข้างตาเกิลที่ประตูเงี่ยหูฟังแล้วก็หันมากระซิบกระซาบด้วยเสียงสั่นๆว่าอนาคอนดาหลายตัวเสียด้วยแต่โรเบโตนั่นมันเสียงคนข้าพเจ้าขานอนาคอนดา amigo อนาคอนดาซึ่งร้องได้เหมือนคนกะเหรี่ยงชราโคลงศีรษะงูฝรั่งมังค่านี้ชอบกลร้องเสียงเหมือนเปรตวันทองเสียงกรีดร้องนั้นปรากฏขึ้นมาอีกดังกว่าคราวแรกพร้อมกับเสียงหัวเราะก้องของบลูโยระคนปนมาด้วยเสียงกลองซึ่งดังอยู่ในหมู่บ้านหยุดเงียบลงทันทีเมื่อได้ยินเสียงนั้นไมราสมิธหันมาดูข้าพเจ้าด้วยในตาที่เบิกโพลงด้วยความตกใจถึงขนาดพึมพำอะไรอยู่ไม่ขาดปากขณะเดียวกันโรเบโตก็พยายามลุกเก้กังขึ้นเพ่งสายตาออกไปในความมืดทันใดนั้นเองข้าพเจ้าก็ร้องออกมาสุดเสียงเบี่ยงศีรษะหลบสิ่งหนึ่งซึ่งพุ่งเข้ามาใส่เขาเต็มแรงกระท่อมทั้งหลังก็สั่นสะเทือนไปฉายไฟหน่อยนายทหารเรืองฉายไฟตะเกิลร้องลั่นท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายนั้นแสงไฟฉายที่กลาดออกไปทั้งจากมือของร้อยเอกเรืองและด็อกเตอร์สมิธส่องให้เราเห็นศีรษะขนาดเท่าลูกมะพร้าวและลำตัวอันเลื่อมเป็นมันของเจ้างูยักษ์ขนาดไม่ย่อมไปกว่าตัวเมื่อคืนวานส่ายไปมาอยู่กับพื้นกระท่อมแต่ก่อนที่มันขึ้นฉกใครต่อไปปืนในมือของตาเกิลก็ลั่นขึ้นนัดหนึ่งเข้าศีรษะและอีกนัดหนึ่งที่ก้านคอต่อมากระท่อมหลังนั้นก็เหมือนเกิดแผ่นดินไหวเมื่อเจ้างูยักษ์ตัวนั้นดิ้นเร่าบิดตัวและฟาดหางอยู่ไปมาทั้งหลังคาทั้งฝาและเสาโดที่ค้ำกลางก็ล้มคลืนลงทันทีเสียงโรเบโตร้องตะโกนลั่นทุกคนมาทางนี้ amigo ทุกคนมาทางนี้